ก็สวัสดีครับผม สวัสดีนานานักยิงปลาและนักตกปลาทุกท่านครับ วันนี้ก็มาหายิงปลานะครับผม ก็ตอนนี้ก็นั่งดูปลาไปก่อนนะครับ ว่ามีหรือเปล่านะครับผม ก็วันนี้นะครับผมผมจะใช้เป็นลูกดอก สิบเซนนะครับ ลูกดอกหัวพอกสิบเซนนะ <coughs> ก็ เขาจะเรียกว่าเซนหรือมิลไม่รู้นะน่าจะเซนนะมั้ง นะครับผมก็มานั่งต้นนี้ดูก่อนนะครับว่า จะมีชะโดหรือช่อนขึ้นหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่มียังไงเราค่อยย้ายต้นนะครับผม ก็ยางที่ใช้วันนี้นะครับคือ สิบห้ามิลนะครับผมสิบห้ารูห้านะครับ ก็แรงๆไปก่อนนะครับเพราะว่ายิงชะโดไม่ค่อยจะเข้า ก็เลยต้องใช้สิบห้านะครับ ก็มีนักตกปลานะครับผมมีน้านักตกปลาตก น่าจะมาแต่เช้าแล้วมั้งตอนนี้ก็เวลาอยู่ประมาณ เที่ยงนะครับ สิบสองโมงแปดนาที อืม สิบสองโมงแปดนาทีนะครับ ไหนดูก่อน เอ้ยใช่ใช่ใช่
ไม่มีใครมานั่งตรงนี้ ใช่ป่ะพี่ว่าเนี่ย
ใช่พี่ใช่ใช่ อันนี้แหละ เดี๋ยวเอาขุดวางไว้นี่กัน เดี๋ยวมันเละ
เนี่ยเริ่มเละแล้ว
ใช่แหละอันนี้แหละใช่เลยคือถ้าออกเป็นฟูเป็นกลุ่มอย่างเงี้ย เดี๋ยวเปิดกล้องไหม ทุกคน ดูดิเห็ดปวกครับเห็ดโคน เต็มเลย เอาแล้ว เดี๋ยววางไว้ก่อนนะครับแล้วค่อยหาอะไรมาใส่ มันเพิ่งออกเมื่อเช้านี่ว่า
แต่ตุ่มๆมันขาว
อย่าเพิ่งมานะอย่าเพิ่งมานะ
ไม่มีใครมานะ
อืม กำลังเก็บอ่างเลย
กลับบ้านรับสารด่วน
เพื่อเนี่ยใช่แหละนี้เลย
โอ้
เห็ดโคนเห็ดปวก
ไม่มีใครมา
เต็มแล้วนู่นอะ
มีบ่อนเดียวด้วยนะ
ใช่พี่มันจะขึ้นเป็นฝูงพี่ เหมือนปลาเลย
เต็มเลย
อืมกำลังตายเลยอะ
บานเลย บานแค่ละพ่อ โอ้ยกำลังแบบ ดอง
มันโอ้โห โดนนิดเดียวคือหักอ่ะ
กำลังไปแล้วล่ะ
อืม
มันจะลาลูกแล้ว
เดี๋ยวมาเจอก่อน
ก็มาเมื่อวานนี่ก็ กำลังนั่นเลยแหละเนี่ย
กำลังแบบ
กำลังตุมๆกำลังแทงขึ้นมา
เล็กๆอ่ะ
หาบุกนี่หายไปแต่กันเนี่ยว่ามันถึงมีขึ้นต้นไม้
ไม่สนใจอะไรแล้วตอนนี้ อันนี้คือเน่าแล้วพี่อันนี้เอาไว้นี้ละ
เรา ทิ้งไป เราก็ทิ้ง เราคิดว่าเนี่ย ทิ้งมึงเอ้ย ครั้งแรกในชีวิต
อ้าวพี่เพิ่งเคยเจอเหรอ
นะ
พี่เพิ่งเคยเจอเหรอ
ไม่ ตั้งแต่ยิงปลาหาปลามึงมาเจอเห็ดนะ
อ๋อ แบบไม่ได้ตั้งใจหาอะไรเงี้ย
อืม
โอ้โหข้างล่างยังมีเลยโอ้โหเต็มเลยพี่ อ๋อมันลามมาแต่ข้างล่าง นู่นเต็มเลย
ดันไว้เราอะ
น่าจะลงไปข้างล่างแหละ
โอ้ยขาดขาด หมดหมดก็เยอะดีกว่าไม่เจอนะ มัน นี่ลำมัน กำลังเน่าเลยต้น จับไม่เป็นหัก หักอีกแล้ว
มันลามมาตั้งแต่ข้างล่าง
แต่คนไม่มองไม่มีไม่เป็น เจอเนี่ย
อาจจะไม่รู้หรือเปล่า เดี๋ยวไปหาเดี๋ยวผมไปหาอะไรมาใส่กันเด้อ มาดิเจอถุง เดี๋ยวไปหาถุงใส่กันนะครับทุกคน มายิงปลาแต่ไม่ได้ปลานะฮะ โอ้ไม่มี เดี๋ยวไปหาถุงก่อนเด้อ เรียนต่อครับ เก็บเห็ดโคนกันต่อ โหไม่ต้องเอาแล้วปลานะครับปลาไม่อร่อยอันเนี้ยอร่อยละ
อร่อยสุดครับ
เออ
ของแพงครับ
ไอของแพงหายากด้วย
ปลาไม่แพงครับอันนี้ของแพงสุด
อืมหายากด้วยนะบอกเลยอุ้ยคอหักไอ้เหี้ยเอาคอหัก โอ้โหเสียดาย
เอาไปหมดแหละ ได้หมดอะกินได้หมดอะ
มันกำลังตายเลยครับทุกคน
แต่ไม่มีตุ่มเลยนะยังไม่มีงอกตุ่มขึ้นมาแสดงว่าหมดไปละ
อืม แต่ถ้าอย่างเงี้ยมันยังพอแข็งแรงอยู่
โอ้ย
แตะนิดเดียวอะไปแล้วอะ
ไปแล้ว
ข้างหน้าเราหาเตรียมถุงมาไว้ด้วย เพราะช่วงนี้มันฝนตกอะเนาะ
ใช่
มันขึ้นเร็วพี่
กำลังขึ้นช่วงนี้ใกล้ออกพรรษานี่กำลังขึ้นเลย จะออกต้นกลางพรรษากับ ออกพรรษา ไอ้โกนที่นี่นะ
อืม โอ้ยวันหน้าเราลองหามาหาดูไหม
อืม
ริมน้ำเงี้ยผมว่าเยอะ
ตามแผงนี้ต้นมันชื้นด้วย โอ้เกือบโลแล้วมั้ง
คลิปนี้ไม่ได้ปลาครับได้เห็ด
เดี๋ยวเฮ็ดกลับบ้าน
เพราะว่า
โอ้ขาดหมดเลย
อืมพี่มันกำลังตายโดนนิดเดียวมันก็ตายห่าไปแล้ว
ฝนตกหนักด้วย
น่าจะโลฝาละผมว่า
แต่ทำไมไม่มีคนเห็น
เออ หรือว่า เขาคิดว่าไม่ใช่วะ ผมว่ายังไงก็ใช่อะถ้าออกอย่างเงี้ย
อืมโอ้ยหลุด
ถ้าเห็นแบบว่าแค่ ไม่กี่ดอกเออยังพอ สงสัยว่าไม่ใช่
อันนี้เป็นดงเลย
ดงเห็ดพี่เบื่อ
ดงเห็ด
<laughs> ดงเห็ดเห็ดกินไม่ได้
เห็ดตรงนี้ โอ้ยหลุดหลุด
หลุดง่ายมาก
อันนี้ใช่ไหมเนี่ยเอาใช่ไหม ไม่ใช่เลย <laughs> อ้าว
บ้า ไม่ใช่ก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วเด้อ
โยนทิ้ง
เก็บตั้งนาน ใช่ยังไงก็ใช่อ่ะร้อยเปอร์ เนี่ย แต่แมลงมันไม่กินไง แมลงก็คิดว่าไม่ใช่
แมงไม่กินนะแต่พวก กระรอกอีเสียมอะไรพวกนี้กิน คุยถึงเจ้านู่นนะครับเนี่ย
ไม่จะใส่เบาะก่อนพี่ เยอะละ เดี๋ยวมันเก็บเดี๋ยวมันใส่เบาะไม่ไหว
คิด
อืม ทุกคนเดี๋ยวเก็บใส่โอ้พี่อย่าโยนดิโอ้โห ตายเสียราคาหมดเลย
ช่วงนี้ไม่โยนไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวค่อยไปข้างล่างนู้น เรา ค่อยยกขึ้น น่าจะเป็นหนามว่ะ ยากนี่แหละอุปสรรคของเรา ก็คือต้นหนามพี่
ตัวนี้นอก
ต้นน้อยๆใหญ่ๆเนี่ยผมไม่เอา
ดอกเด็กหมกเก็บหมด
เห็นไหมข้างล่าง เต็มเลย
เข้าไปทางหูยันนู้นเลยเลย
ใช่ พี่เก็บใส่เบาะก่อนดีกว่า เดี๋ยวมันจะช้าตอนที่เราเก็บไอเนี่ย
ดอก ไปพี่มีคนทำอยู่แล้ว ไปเนี่ย
อ่า
ยางยางงัวไม่ตัด
เละแน่เลย
เละไปแล้ว
ผมเป็นเบาะใหญ่ไง
วิ่งไปเบา
เออ
ๆลุงลุง
กระแทกแรงไม่ได้เลย
ยางงยางงัวไม่ตัดแล้ววันนี้
ฮะ
ยางงัวพี่ไม่ตัดแล้ววันนี้
ขอเอาอาหารคนก่อนเหรอ
ใช่งัวมียาเยอะ
เดี๋ยวผมลองลงไป ดูสิ
ก่อนที่จะซ้อนด้วย
เชี่ยหนาม
เนี่ยแหวกพี่ลงไปแล้ว
ไม่ได้พี่หนาม
เหยียบ
ตรงนี้ก็หนามหนามเยอะมาก ต้นนี้หนามไหมเนี่ยต้นหนามไหมเนี่ย
ถึงจะถอดแว่นดูเลยใช่ไหมวะ
มันใช่ยังไม่ใช่
ถึงจะถอดแว่นดูใช่ไหมวะถอดมันถอดหมวกมัน
ไม่สนใจแล้ว
อืมทับไปนี่เหรอ ลงสักเลย
ถึงกับกินน้ำอ่ะ นี่ระวัง
ไม่เหนื่อยเท่าไหร่ ยิงปลานี่ไม่กิน โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ได้ไหม กันเลย
ลุย ลุยเข้าไป
ปอดพี่หนามชัดๆเลยเนี่ย
แต่ไม่เท่าไหร่มาก เหยียบหักหมดแล้วโอ้
นี่ต้องฟันตัวนี้เอ้ยมันออกอยู่แล้วนี่ว่า งัดขึ้นไปเลยได้แล้ว เดี๋ยวฟันตัวนี้ก่อน
มันสังหรณ์พี่ก็จะทำมีดใหญ่มาแล้ว นั่งทำแต่เมื่อคืนแต่ไม่มีปอก ก็เลยไม่เอามา หมดคม รอได้อยู่มาเลย
เดี๋ยวโอ้โหพังหมดแล้วพี่ งัดขึ้นดีกว่า
ต้องพังนี่แหละ แล้วจะเข้าไปไงเนี่ย
มันก็นั่นแหละ
โอ้ย
หนามระวังเดี๋ยวเดี๋ยว
มุดเข้าไปได้ไหมพี่นำไปให้
เดี๋ยวเดี๋ยว
บุกเข้าไปเพื่อเห็ด อืม เอาอีอุ้ย
เอาคอหัก
เออซัดเข้าไป เสียงคุ้นๆโซนิกคุ้นๆนะ
โอ้โหพี่มันตายหมดแล้ววะ
แล้วก็ทิ้ง
มัน เนี่ยมันเหี่ยวแล้วมันตายไปแล้ว
อันนู้นข้างล่างอ่ะนู้นก็ข้างล่าง
ข้างล่างก็น่าจะเหมือนกันวะพี่ อ่ะได้ได้
โอ้เหยียบเต็มๆเลย นั่นแต่ก็ตาย
<laughs> พี่ไปขนาดแล้วพี่ก็บุกไปเถอะ เนี่ยตายหมดแล้วเนี่ย เนี่ย ยัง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 
ดันมา
โอ้พี่ตรงเท้าพี่เต็มเลย
ก็นั่นน่ะดิพี่ อุ้ย แต่ก็เน่าอ่ะ เนี่ย ตรงเนี้ย เน่า
ยังเลยตรงนี้เนี่ย
เน่า
ยังแข็งอยู่เลย
เน่ามาแล้วนะ
ขามันอะยังแข็งอยู่เลย
อันนี้เน่าเหยียบแล้วกัน
เนี่ยตรงข้าง พี่เราไม่ต้องบกก็ได้นู่นเราอ้อมมาไปไปฝั่งนู้น
เน่าหมดแล้วตรงนี้
อืม
ยืนเอาเอาแค่นั้น
ฮะ เดี๋ยวลองไปข้างนู้นดูก่อน
โอ้
นั่นเดี๋ยวเราลองไปข้างนู้นดูก่อน ลามแน่ๆ
จบมากหลัง
ปวดหัวเลยอ่ะ
เขามาถึงแล้ว
ดู
โอ้ย เหยียบ อุ้ยหนัง
ดีก็ไม่ได้
หลวมอยู่ตรงนู้นแล้วมั้ง
ฮะ
มันจกรวมอยู่ตรงนู้นแล้วมั้ง โอ้ย
มันไม่ใช่เห็ดกินได้เหรอ
อ้าว
ลำบากเลย อุตส่าห์ลงทุน แบกต้นหนามไปไง
นครพนมแล้วเนี่ย
วันที่ยี่สิบเจ็ดพี่ ไปแค่อาทิตย์เดียวเอง ไปยิงปลากายเล่นไง
ไปทำคลิปที่อื่นมั่งนะ
ใช่
ทางต่างจังหวัดครับ กลับมาบ้านเกิด โอ้ย อืมมันก็หนาม มันก็มีกระเพ ทิ้งเลย
อ้าวออกไม่ได้ทีนี้
มันก็เยอะนี่ อุ้ย
เออพอแล้วพี่ ดูพี่ดูผมกันอะ ข้างในอ่ะมันเน่าหมดแล้ว พอแล้วครับทุกคน เหนื่อยแล้ว นี่ครับเห็ดที่เราหา เต็มเบาะ ดู โอ้เต็มถุงเลยอ่ะดู เห็ดเห็ดแน่นอนเลยกินได้แน่นอนเลยดูนี่ได้แผลมาด้วยเห็นไหมครับ
คุณ
ดูดิ หลอกหมดเลย ลงนิ้ว
สี่โมงครึ่ง อยู่ไม่ได้แล้วเรา
ถ่ายคลิปก่อน <coughs> โอเคทุกคนเดี๋ยววันนี้พอแค่นี้แหละ ไม่ได้ปลาครับได้เห็ด ไป เจอกันในคลิปหน้าครับ